มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์สภาเกษตรกรแห่งชาติค่ะ สภาเกษตรกรจังหวัดตรังร่วมจัดงานพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้ผ่านการอบรมและต้นกล้าพืชกระท่อม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสิทธิพร จริยพงศ์ รองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติคนที่สอง ร่วมงานพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้ผ่านการอบรม และต้นกล้าพืชกระท่อม ตามโครงการศูนย์พัฒนาพืชกระท่อมภาคใต้ตอนกลาง เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยจากฐานราก ภายใต้พื้นฐานผู้ประกอบการในระดับชุมชน ณ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดตรัง องค์การตลาดเพื่อเกษตรกรจังหวัดตรัง หรืออตก ตำบลบางรัก อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง นายไพบูลย์ โอมาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธี นายสมคิด สังขมณี ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดตรัง กล่าวต้อนรับ โดยสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดตรัง ร่วมกับคณะเทคโนโลยีและการพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง และสมาคมพืชกระท่อมแห่งประเทศไทย ได้กำหนดดำเนินงานปลูกพืชกระท่อมตามโครงการในพื้นที่ภาคใต้ตอนกลาง จำนวน สี่ จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดตรัง จังหวัดพัทลุง จังหวัดสตูล และจังหวัดนครศรีธรรมราช เป้าหมายจังหวัดละ หนึ่งแสน ต้น สำหรับจังหวัดตรังมีเกษตรกรสมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราย พื้นที่ปลูกกระท่อมจำนวน หกร้อยสิบสาม ไร่ และได้รับการสนับสนุนต้นพันธุ์กระท่อมจำนวน ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ต้น คณะเทคโนโลยีและการพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง ได้ดำเนินการฝึกอบรมเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการรวม สอง รุ่น ในระหว่างเดือนมีนาคม และเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกษตรกรจำนวน เจ็ดสิบสอง คน และได้ประเมินองค์ความรู้ของเกษตรกรภายหลังการฝึกอบรมเรียบร้อยแล้ว สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงครามร่วมกับพันธมิตร จัดประชุมรับฟังความคิดเห็นการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำแม่กลอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชัยยันต์ อยู่ศิริ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมกับโครงการชลประทานสมุทรสงคราม หอการค้าจังหวัดสมุทรสงคราม และผู้นำชุมชนพื้นที่ ห้า ตำบลได้แก่ ตำบลลาดใหญ่ นางตะเคียน ดอนมะโมรา ท่าคา และคลองเขิน ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำเค็มรุกพื้นที่การเกษตรจัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำแม่กลอง เพื่อรับฟังปัญหาและข้อคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ ณ วัดปัญจันตาราม ตำบลลาดใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งปัญหาน้ำเค็มรุกพื้นที่การเกษตรเกิดขึ้นเป็นเวลานาน ส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรเกิดความเสียหาย เช่น มะพร้าวมีผลขนาดเล็ก เกษตรกรมีรายได้ลดลง เกษตรกรจึงต้องการหาทางออกร่วมกันกับหลายภาคส่วน และเพื่อเสนอแนวทางการแก้ไข โดยนายพิเชษฐ ภัคพยัต ผู้อำนวยการโครงการชลประทานสมุทรสงคราม และนายนคร อาวรณ์ หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่หนึ่ง โครงการชลประทานจังหวัดสมุทรสงคราม จะรวบรวมข้อเสนอของเกษตรกร เข้าสู่การประชุมคณะอนุกรรมการน้ำระดับจังหวัดต่อไป สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการจัดกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านงานหัตถกรรมและการใช้ประโยชน์จากผักตบชวา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางเกศสุดา ปินตาดง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยพนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ ลงพื้นที่ร่วมกับคณะวิทยากร จากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี วิทยาเขตสมุทรปราการ เพื่อนำกลุ่มเกษตรกรบ้านบางเพรียง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการเนื่องจากสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ ได้ประสานมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี วิทยาเขตสมุทรปราการ นำคณะวิทยากรมาอบรม เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ด้านงานหัตถกรรม และการใช้ประโยชน์จากผักตบชวา ให้กับกลุ่มเกษตรกรบ้านบางเพรียง เพื่อให้สมาชิกของกลุ่ม ได้เรียนรู้วิธีการแปรรูปผักตบชวา และส่งเสริมแนวทางการสร้างเสริมรายได้จากผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นเทคนิคการออกแบบผลิตภัณฑ์จากผักตบชวา เกิดการพัฒนาต่อยอดงานด้านหัตถกรรม มีรายได้เสริม และเป็นการนำผักตบชวาในคลองมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งเป็นการกำจัดผักตบชวาในคลองอีกทางเลือกหนึ่ง ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบางเพรียง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ กลับมาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ได้ใหม่ในครั้งต่อไป เสนอข่าวโดยทีมประชาสัมพันธ์ สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติค่ะ